ดราม่าสนั่นครับโค้ชทีมฟุตบอลโรงเรียนถูกวิจารณ์หนัก หลังหลุดคลิปแนะนำลูกทีมให้เล่นแรงเผยแพร่ในโซเชียลครับ ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้คุณผู้ชมได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอการแข่งขันฟุตบอลระดับโรงเรียนนะครับ ซึ่งสร้างความไม่พอใจแล้วก็เกิดกระแสวิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกสังคมออนไลน์นะครับ โดยในคลิปดังกล่าวคุณผู้ชมมีโค้ชของทีมหนึ่งนะครับ ได้เรียกนักเตะเนี่ยเข้ามาพูดคุยระหว่างการพักนะครับ โดยมีการหลุดคำพูดออกมาบอกว่าอัดหนักๆเลยเข้าใจไหมนะฮะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยคลิปเนี่ยก็ตัดไปที่นักเรียนเนี่ยออกไปเตะแล้วก็เข้าปะทะกับคู่ต่อสู้อย่างรุนแรงนะครับ โดยเสียงโค้ชเนี่ยก็ยังเชียร์ดังๆ บอกว่าทำดีมากทำดีมากอะไรแบบนี้ฮะราวกับทางฝั่งโค้ชเนี่ยสนับสนุนให้นักกีฬาของทีมตัวเองนะครับเล่นฟุตบอลให้แรงแบบนี้นะครับ ซึ่งคลิปดังกล่าวคุณผู้ชมก็ได้จุดประกายความกังวลของผู้ปกครองนะฮะแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการฟุตบอลครับโดยมีความคิดเห็นประมาณว่าการสอนแบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลเสียในแง่ของทักษะการเล่นนะครับแล้วก็พฤติกรรมในชีวิตประจำวันนะฮะอีกทั้งยังอาจจะทำให้เด็กๆที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยได้รับบาดเจ็บคุณผู้ชม ซึ่งก็แน่นอนครับว่าถ้าได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบต่ออนาคตของเด็กเหล่านั้นด้วยนะครับความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับ อ่าหลายๆคนเนี่ยก็จะพูดเป็นแนวทางแบบว่าเป็นห่วงต่อการปลูกฝังพฤติกรรมผิดๆแบบนี้ในการเล่นฟุตบอลนะครับเช่นชาวเน็ตท่านแรกนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า ถ้าโค้ชยังปลูกฝังอะไรผิดๆแบบนี้ให้กับเด็กอยู่นะแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ยควรจะพิจารณาหาที่เรียนให้ลูกท่านใหม่ได้แล้วนะครับและอีกท่านคุณผู้ชมเขาบอกว่าบอลเด็กเนี่ยอยากจะพัฒนาให้สู้ด้วยเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวและก็ทีมเวิร์กนะเป็นพื้นฐานติดตัวไปจะได้ทำให้สำเร็จในอนาคตในระยะยาวนะครับอีกท่านหนึ่งเขาบอกว่าโค้ชเนี่ยทำเพื่อตัวเองนะไม่ได้มองถึงอนาคตของเด็กเลยนะการสอนแบบนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ในสนามนั้นเด็กเนี่ยอาจจะซึมซับความก้าวร้าวไปในทุกเรื่องด้วยอนาคตเนี่ยน่าจะเสียทั้งบอลแล้วก็นิสัยด้วยครับและอีกท่านคุณผู้ชมเขาบอกว่าโค้ชเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดได้แล้วนะแล้วก็เปลี่ยนวิธีสอนเถอะค่ะแพ้บ้างก็ดีไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะอย่าถึงขนาดที่บอลสู้ไม่ได้แล้วให้เด็กเล่นคนเลยน้องๆเนี่ยอาจจะเจ็บตัวนะเพราะการที่จะเอาแต่ชนะรู้จักแพ้ไม่เป็นขอวิจารณ์ในฐานะที่เคยแข่งกับโสธรนะคะไม่ไหวนะคะแบบนี้สงสารน้องมากๆเด็กๆเนี่ยควรจะเติบโตไปเป็นนักฟุตบอลที่ดีได้นะคะแพ้บ้างผิดหวังบ้างมันคือกีฬาฮะผู้ที่แสดงความคิดเห็นเหล่านี้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่เพียงผู้ชมทั่วไปนะครับแต่ยังมีโค้ชจากสโมสรโรงเรียนที่มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในวงการฟุตบอลเนี่ยเข้าร่วมวงวิจารณ์นี้ด้วยนะฮะในขณะที่การวิจารณ์เนี่ยคุณผู้ชมก็ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับผู้คนในโลกโซเชียลเนี่ยก็ต่างเรียกร้องนะครับให้โค้ชเนี่ยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลทั้งสองด้านนะแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างถูกต้องครับ